ตำนานเรื่องเล่า ปะทะโจรดงพญาเย็น จับพระเอาหัวโล้นชนกัน หลวงปู่กงมา จิรปุญโญ ในยุคก่อนที่บ้านเมืองยังไม่ร่มเย็น การธุดงค์ในดงใหญ่ถือเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยภัย ทั้งสัตว์ป่า ภูตผี และมนุษย์ผู้ใจหยาบอย่างโจรดงพญาเย็น ซึ่งขึ้นชื่อในทางโหดเหี้ยม ปล้นฆ่าแม้แต่พระธุดงค์ไม่เว้น ในบรรดาพระธุดงค์ผู้กล้าผ่านดงแห่งนี้ มีหนึ่งรูปที่ชื่อเสียงขจรขจาย คือหลวงปู่กงมา จิรปุญโญ พระกรรมฐานสายอีสาน ศิษย์เอกของพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ผู้มีจิตมั่นคงในธรรม และอาคมแกร่งกล้าเหนือคนธรรมดา ดงพญาเย็น แดนโจรและผี ครั้งหนึ่ง หลวงปู่กงมาออกธุดงค์ผ่านดงพญาเย็นกับพระลูกศิษย์สามรูป ในระหว่างตั้งกลดกลางป่า ได้ยินเสียงคนเดินพล่าน เสียงมีดกระทบหิน และกลิ่นควันไฟโชยมา พระลูกศิษย์กระซิบอย่างหวาดหวั่น หลวงพ่อ โจรพวกนั้นคงไม่ปล่อยเราแน่ หลวงปู่เพียงยิ้มบางๆ แล้วกล่าวว่า ผู้ถือธรรมไม่กลัวผู้ถือดาบ กลัวแต่ใจตนเองจะไม่มั่นในธรรมเท่านั้น ถูกจับโดยโจร รุ่งเช้า ขณะที่กำลังบิณฑบาต เสียงปืนดังปั้งจากพุ่มไม้ โจรกลุ่มหนึ่งโผล่มากว่า 10 คน ล้อมไว้หมด ทั้งปืน ทั้งมีด ทั้งหอก หัวหน้าโจรตะโกน กูอยากรู้จริง พระธุดงค์อีสานมันขลังแค่ไหน จับมันไปให้หมด หลวงปู่กงมาและพระลูกศิษย์ถูกจับมัดแล้วพาไปที่ค่ายโจรในกลางดง โจรหัวหน้าออกคำสั่งเย้ยหยันว่า ไหนว่าพระมีของดีใช่ไหม เอาหัวมันมาชนกันสิ ถ้าแน่จริงให้รอด สองพระลูกศิษย์ถูกจับหัวชนกันอย่างแรง เลือดอาบ แต่หลวงปู่กงมายังนิ่งสงบ หัวหน้าโจรหัวเราะบ้าคลั่ง พระก็แค่คน โล้นหัวเหมือนกันนี่แหละ หลวงปู่กงมาหลับตา ตั้งจิตแน่วแน่ภาวนา พุทโธ พุทโธ ทันใดนั้น ลมแรงพัดวูบ ดินสะเทือน ฝุ่นปลิวตลบทั่วบริเวณ โจรที่กำลังหัวเราะอยู่กลับทรุดลงกับพื้น ตัวสั่นงันงก เหมือนถูกแรงบางอย่างกดทับ หัวหน้าโจรตาเหลือก พูดไม่ออก มือที่ถือปืนแข็งเหมือนหิน หล่นลงต่อหน้าองค์หลวงปู่ หลวงปู่กล่าวเสียงเรียบเย็น ของดีของพระไม่ใช่เวท ไม่ใช่เหล็กไหล แต่คือใจที่ไม่หวั่นต่อความตาย ปาฏิหาริย์กลางดง ฝนตกหนักทันที ทั้งที่ก่อนหน้านั้นท้องฟ้าแจ่มใส หลวงปู่คลายเชือกออกด้วยอำนาจจิต แล้วเดินไปปลดเชือกให้ลูกศิษย์ โจรทั้งกลุ่มพากันหมอบกราบ บางคนร้องไห้สะอึกสะอื้น หัวหน้าโจรพนมมือไหว้หลวงปู่ทั้งน้ำตา หลวงพ่อ ผมผิดไปแล้ว ผมไม่รู้ว่าท่านเป็นพระจริง หลวงปู่กล่าวเพียงว่า คนจะดีไม่ต้องรู้ว่าพระขลังแค่ไหน แค่รู้ว่าผิดก็หยุดได้ ก็ถือว่าขลังแล้ว ว่าจบ หลวงปู่ก็หันหลังเดินเข้าป่า หายลับไปกับสายฝน เหลือไว้เพียงรอยเท้าและกลิ่นดอกไม้ป่าที่อบอาวอยู่ทั่วบริเวณ ธรรมะจากตำนาน ศีลและขันติคือเกราะที่แข็งที่สุด อาคมใดในโลกก็สู้ใจที่ไม่กลัวความตายไม่ได้